ประการสุดท้ายนะครับของวันนี้วิธีการที่เราสามารถจะฝ่าฟันแล้วก็ทำอย่างไรเมื่อชีวิตดูเหมือนพังทลายลงนอกจากความกล้าหาญแล้วประการสุดท้ายคือตั้งความคาดหวังตั้งเป้าหมายใหม่ให้พระเยซูเข้ามารื้อฟื้นเรา นะคาดหวังให้พระเยซูเข้ามารื้อฟื้นเรา ในบทเพลงคร่ำครวญบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดได้บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้กลับสู่พระองค์เถิดแล้วพวกข้าพระองค์จะกลับสู่พระองค์ขอทรงฟื้นเดือนปีของข้าพระองค์ให้เหมือนดังแต่ก่อน ข้อนี้ดีมากๆเลยนะครับขอทรงฟื้นเดือนปีข้าพระองค์ ขอทรงโปรด ใช้หนี้ข้าพระองค์ให้หมดไป <laughs> ขอทรงโปรด รักษาสุขภาพข้าพระองค์ให้ดีดังเดิม ขอทรงให้สิ่งที่มันพลาดพลั้งไปกลับคืนมา ขอให้ความผิด รับการแก้ไข ขอให้เกรดกลับคืนมา <laughs> นะเพราะอยู่เทอมสองที่ผมเรียนนั้นผมก็ เครียดมากเลยนะครับเพราะว่าเป็น โค้งสุดท้าย ผมก็ขอพระเจ้าขอพระเจ้าให้เกรดกลับคืนมานั่นคือผมต้องได้เกรดประมาณเกิน สามจุดสาม ขึ้นไป พี่น้องคิดดูนะครับคนที่เกรดเกินเกรด หนึ่งจุดสองเจ็ด เนี่ย จะขึ้นมาจะขึ้นมาสามกว่าเนี่ย มันไม่มีไม่มีความมั่นใจ ใช่ไหมครับผมก็ขอพระเจ้าขอพระเจ้ารื้อฟื้นขึ้นมา ปรากฏในเทอมสองนั้นผมเข้าใจว่าผมตั้งใจเรียนไม่ต่างจากเดิมมากนัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีพระเจ้ามารื้อฟื้นน้ำใจ นะครับจำได้ว่าทุกครั้งที่เข้าในเรียนเนี่ยมันเหมือนกับมาเรียนมันมากเลยนะฮะ เรียนหนังสือเนี่ยรู้สึกเรียนมันมากเลยเรียนสนุกสนานฟังครูสนุกแล้วก็รายงานคือมันเหมือนคล่องปื๊ดคล่องปื๊ด นะครับ รูดปื๊ดรูดปื๊ด แล้วมีตอนหนึ่งนะครับสอบวิชาคณิตศาสตร์ถ้าจำไม่ผิดคณิตศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะซึ่งต้องสอบกับพวกวิศวะเนี่ยนะยากมากเลย ผมก็โอ้โหโจทย์มีถ้าจำไม่ได้ประมาณมีประมาณ สี่ห้า ข้อ คือครูเนี่ยก็จะให้อย่างนี้นะครับ โจทย์ปึ้งนะฮะโจทย์โจทย์ไม่ใช่ปึ้งโจทย์แป๊กนะฮะนิดนึงนะฮะและกระดาษปึ้ง <laughs> กระดาษโน้ต โคตรเยอะเลยนะฮะ ทำยังไงดีนั่งสอบสามชั่วโมง เจอข้อแรกก็มึนแล้วครับตายแล้วนะทำเรื่อง integrate integration โอ้ยากมากผมก็อ่ะอธิษฐานก่อนขอพระเจ้าเมตตา พี่น้องเชื่อไหมครับ ผมก็มองดูนี่นะฮะแล้วก็ ปรากฏมันมีความคิดไหลเข้ามาปุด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 นะครับจนผมเขียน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 เนี่ยนะฮะเขียนอยู่จนกระทั่งสามชั่วโมง แล้วมาเงยหน้าอีกทีปุ๊บเนี่ยเหมือนว่าคนเขาออกไปกันหมดแล้วแล้วอาจารย์ก็มาอยู่หลังๆประมาณว่าดูแล้วเมื่อไหร่จะคุณเสร็จสักทีอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็มาเก็บไปพอดีเอออาจารย์ก็มาพอดีอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคไปส่งแล้วก็จบ ออกเป็นคนท้ายๆของห้องนี่แหละนะครับ ปรากฏในเทอมนี้ผมได้เกรด B คนเดียวของคณะเลย นอกนั้นก็ได้ประมาณได้ได้อาจจะได้ได้ได้ C กับ D แล้วก็ F F ส่วนใหญ่เลยนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เมื่อเราให้พระเจ้าทรงมารื้อฟื้นเราพระเจ้าทรงรื้อฟื้นผ่านปัญญาเราได้ไหมครับ พระเจ้าทำให้เราเกิดการการรื้อฟื้น ภาษาอังกฤษใช้ว่า restoration นะคอมพิวเตอร์ restore ก็คือเอามันไวรัสข้อมูลเพี้ยนมาเลย restore กับ backup ข้อมูลมาเหมือนเดิมข้อมูลที่มันเสียไปหายไป restore เหมือนเดิม นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า restoration คือปฏิบูรณาการเอาสิ่งที่เสียไปกลับคืนมาเหมือนเดิมมาซ่อมแซม แบบเหมือนเดิมนั่นเอง นะเราต้องตั้งเป้าว่าพระเจ้าสามารถรื้อฟื้นท่านได้ไหมครับ รื้อฟื้นสุขภาพท่านได้ รื้อฟื้นเศรษฐกิจของท่านได้ นะฮะตั้งเป้าให้พระเจ้าทรงรื้อฟื้น และพระเจ้าจะทรงรื้อฟื้นตามเป้าหมายของพระองค์เห็นไหมครับ เป็นทั้งเป้าหมายมีสองอย่างคือเป้าหมายของเรากับเป้าหมายของพระเจ้า เป้าหมายของเรา อาจจะเพียงเล็กน้อย แต่เป้าหมายของพระเจ้าอาจจะยิ่งใหญ่กว่าท่านก็ได้ เป็นว่าเป้าหมายของเด็กห้าขวบกับเป้าหมายของคนอายุยี่สิบปีอันไหนน่าจะใหญ่กว่ากันครับ เมื่อเราฉลาดมากขึ้นเราก็เป้าหมายสูงขึ้นจริงไหมครับ พระเจ้าปรารถนาจะมารื้อฟื้นดังนั้นเราน่าจะให้พระเจ้ารื้อฟื้นเป้าหมายใหม่ของเราด้วยไหมครับ รื้อฟื้นว่าเราควรมีเป้าหมายอย่างไรเราควรจะอยู่เพื่ออะไรบ้างนั่นคือหกประการของการที่เราทำอย่างไรเมื่อชีวิตดูเหมือนพังทลายลงเพราะมันยังไม่ได้พังทลายมันมันแค่ดูเหมือนพังทลายลงเฉยๆนั่นคือหกประการที่ทำเหมือนเยเรมีย์ประการที่หนึ่งก็คือการระบายความทุกข์ของเราไปที่พระเจ้า เราต้องระบายความทุกข์ล้างความทุกข์ ไปที่พระองค์ละจากความล้มเหลวมาจดจ่อที่พระเจ้า หาแนวทางให้พระเจ้าช่วยเหลือเราว่าเศรษฐกิจจะทำอย่างไรสุขภาพอย่างไรความสัมพันธ์ทำอย่างไรนะครับ ให้พระเจ้าให้เราเปลี่ยนแปลงมาอย่างที่ไม่ถูกต้อง พระเจ้าจะทรงบอกให้ท่านเปลี่ยนแปลงมาอย่างที่ไม่ถูกต้อง ใส่ส่วนผสมใหม่ นะครับ ประการที่ห้าก็คือขอพระเจ้าให้เรามีความกล้าหาญ เพื่อสามารถจะจัดการกับปัญหาได้ ขอความกล้าหาญจากพระเจ้า ในครั้งที่ผมต้องเปิดบริษัทคอมแล้วก็ต้องรับออเดอร์ใหม่ เป็นออเดอร์ของ ทุกทีจะขายคอมเป็นเครื่องเครื่อง นะครับพ่อแม่ลูกมาซื้อขายไปหนึ่งเครื่อง ลูกพ่อแม่มาซื้อขายไปหนึ่งเครื่อง แม่พ่อลูกมาซื้อขายไปหนึ่งเครื่อง <laughs> คือขายทีละเครื่อง แต่ปรากฏว่าตอนมาอยู่เงียบเหงาคนเดียวนั้นมีออเดอร์ให้ระบบทั้งโรงงานเกิดมาผมไม่เคยเซตระบบคอมพิวเตอร์ในโรงงานเลย แต่ก็ไปกับแอ้ด้วยความเชื่อ เพราะแอ้ชวนไปเป็นเพื่อนนะครับแอ้ไปดิวเรื่องโทรศัพท์ ผมก็ไปเป็นเพื่อนเฉยๆ ปรากฏเจ้าของบริษัทนะครับ ได้บอกว่า คุณเจ้าของบริษัทใช่ไหม คุณวางระบบคอมพิวเตอร์โรงงานทั้งหมดได้ไหม ผมต้องการเป็นระบบ fiber optic เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นสาย fiber optic เลยครับ แล้วต้องการทำตู้ rack คอมพิวเตอร์เป็นตู้ control คอมพิวเตอร์ control คอมพิวเตอร์ทั้งหมดห้าร้อยกว่าเครื่องทั้งหมด แล้วต้องมีเดินไฟขุดถนนขึ้นตึกพี่น้องคิดดูนะครับคนที่เคยขายคอมให้พ่อแม่ลูก ลูกพ่อแม่ คนละเครื่องคนละเครื่องแต่ต้องมาเซตระบบโรงงานทั้งหมด เกิดมายังไม่เคยเห็นสิ่งที่ตัวเองขายเลย แต่ตอนนั้นด้วยความกล้าหาญ ก็บอกว่า อ๋อได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำใบราคามาเสนอ นะฮะเมื่อนั้นแหละครับผมก็ต้องค้นหาข้อมูลอย่างมากมายมหาศาลเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิต เริ่มไปค้นหาว่าสายไฟเบอร์มันเป็นยังไงการเช็คตู้ออก การทำตู้ rack เป็นยังไง นะครับการใครจะขุดถนนใครจะมาติดต่อปรากฏพระเจ้าก็ทรงนำทำให้คนมาเซตระบบ fiber optic ของผมกลายเป็นทีมงานของโทรศัพท์อีริคสัน คนที่มาเซตระบบไฟฟ้าทั้งโรงงานเป็นคนเดียวกับคนที่ทำงานที่โรบินสัน คนที่เดินระบบคอมพิวเตอร์ก็เป็นน้องชายนั่นเองนะครับซึ่งเราใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วทำให้ผมมีทีมงานประมาณเกือบห้าทีม จากนั่งอยู่คนเดียวกับแมวสี่ตัว นั่งคนเดียวกับแมวสี่ตัวเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีกลายเป็นมีประมาณห้าทีมทีมเซตระบบทีมขุดถนนที่โน่นประสานทั้งหมด นะแล้วก็ดูแลเขาประมาณหนึ่งปีครึ่ง นี่คือสิ่งที่เมื่อเรา เข้าหาพระเจ้าให้พระเจ้ารื้อฟื้นเราเริ่มมีความกล้าหาญขึ้นได้ไหมครับ และพระเจ้าก็ทรงโปรดเมตตาผมอย่างมากในช่วงเวลานั้นปลดปล่อยหนี้สินมีเงินมากมายแล้วเป็นครั้งแรกของชีวิตที่มีเงินหนึ่งล้านในอายุสามสิบสี่ปี ซึ่งเคยอธิษฐานไปแล้ว ยังจำวันนั้นได้เลยพระเจ้าทรงตอบคำถามหมดแล้วว่าผมมีเงินในเลขหลักหนึ่งล้านบาทในอายุสามสิบสี่ปี เดินออกจากแบงก์กรุงเทพตรงแถวสาขาควงสิงห์ พระเจ้าทรงโปรดรื้อฟื้นท่านได้รื้อฟื้นผมได้ก็รื้อฟื้นท่านได้ไหมครับ เมื่อเรามีความกล้าหาญ และสุดท้ายก็คือตั้งความคาดหวังตั้งเป้าหมายให้ไปสู่เข้ามารื้อฟื้นเราอย่าเพิ่งหมดหวังพี่น้องบอกข้างๆสิครับอย่าเพิ่งหมดหวัง หนังยังไม่จบ เพิ่งม้วนสองอยู่เลย มันมีอยู่สามม้วนไม่ใช่มันมีอยู่เป็นสิบม้วนเลยนะครับพระเอกยังไม่ตายนะครับ เราต้องได้นางเอกแน่นอนอะไรอย่างนี้ นะ <laughs> ประมาณนี้ นะครับ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ